สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ1 fury คนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Legend ได้ไงเพี้ยนเลย Ultraman Legend of Hero นะครับผม หลังจากที่เราหายจากเกมนี้ไปนานนะครับผม เราก็มาอยู่กับ ID ใหม่ ID เริ่มต้นของผมนะครับ แล้วก็เป็น ID ที่ใช้แรงกว่าเดิมนะครับผม ทุกคนคงจะเห็นแล้วนะครับว่า ID นี้มันดีตรงไหนนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้โปรไม่ได้ mod นะ อันนี้คือผมไปปั๊มมานะทุกคนนะ แต่มันจะทำได้เฉพาะ ID ใหม่เท่านั้นนะครับ ผมก็แค่ลองทำดูว่ามันจะทำได้ไหมมันทำได้จริง ก็เลยลองทำดูแล้วก็ทำเป็นรหัสใหม่ซะเลยนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมารีวิว ID นี้แล้วก็จะไปเปิดกาชาหา โทเรเกียกันนะครับ เอาสัก 80,000 เพชรแล้วกัน วันนี้ดูซิว่ามันจะออกไหม ผมแบบ อยากจะได้มากเลยโทเรเกียตอนนี้ รู้สึกว่า มันจะออกยากมาก แต่ผมก็ได้มาแหละ แต่ว่ามันยังได้แค่ดาวหนึ่งไง เนี่ย เดี๋ยวได้มาแหละ แต่มันแค่ดาวเดียว แต่เดี๋ยวเราจะไปเปิด เพิ่มเติมกันอีกนะครับ โอ้โห ตังจนจน แต่เพชรนี่อย่างเยอะ โอเค ไป อย่าพูดมากให้มันน่ารำคาญ ไปเลย เรากดเรียกฟรีไปก่อนนะครับ มีอะไรต้องรับไหม เดี๋ยวนะดูก่อน โอเค ไม่มีเนาะ ไป เราจะ กดที่ 80,000 นะครับ 80,000 เราจะเรียก10ครั้ง เรียก10ครั้ง ซื้อไป ประมาณ 16,000 นะ 16,000 อัน5รอบ ใช่ 5 รอบ 1 2 3 4 5 โอเคครับผม นี่เราซื้อมาแล้วนะครับ 80,000 เพชรดูนะครับว่ามันจะ ออกโทโลเกียให้ผมไหม ไป มาถึงก็เปิดดาร์คซากิให้เลย ออฟดาร์กโอเค ไม่ โนอา ยังเงียบกริบอยู่นะครับ หนักเลย โอ้โหโนอามาอีกแล้ว โอ้โห จะออกยากไปไหนเนี่ย โอ้โหริโคไซ ไทกะกับ โทเลเกียนี่ออกยากยากอ้าวพูดถึงก็มาเลยเว้ย40แต่เรามาหาโทเลเกียเราไม่ได้มาหาไทกะ ไทกะออก2รอบแล้วโอ้โห โทเลเกียไม่ออกเลย <laughs> โอ้โห จะเรียกว่าเค็มดีไหมเนี่ย โอ้โหไม่มีอีกแล้ว โอ้โหโนอาออกมาบ่อยเกินจะไม่อยากได้แกเลย นี่มาแล้ว โอเค กว่าจะออกเนาะ <laughs> กว่าจะมาตายถึงโรบิน ออกยากยากไม่รู้จะออกยากไปไหน ไทกะอีกแล้ว อ้าวหมดซะแล้ว โอ้โห ผลประกอบการนะครับ เราได้ โทเลเกียมารอบเดียว <laughs> ได้มารอบเดียวแค่นั้นเอง นะครับ โอเคในอัพดาวดีกว่า โอเค3ดาวครับผม เปิดได้ รอบเดียว ออกรอบเดียวจริงๆครับ โอเค ก็เข้าใจความเค็มความเกลืออยู่ ตัวไหนดีๆก็จะออกยากๆหน่อย จะมีไทกะกับโทเลเกียเนี่ยครับที่ผมเห็นว่าออกยากๆนะออฟดาก็ออกยากนะ แต่ว่าจะออกง่ายกว่าโทเลเกียนั่นเอง <laughs> เพราะเคยลองเปิดแล้วมันก็ออกยากอยู่ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็จะมา เปิดโทเลเกียให้ดูเฉยๆนะว่า 80,000 เพชรเนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้าง ก็ได้โทเลเกียอยู่แต่ได้มาแค่ เว็บเดียวก็คือ เปิด10ครั้ง ได้มาแค่ อันเดียว40ชิ้น โอ้โห <laughs> สงสารคนเก็บเพชรแต่เก็บเพชรตาแหกหู <laughs> โอ้โห มาเดี๋ยวผมลองไปเล่นมันดูสักหน่อยดีกว่า ในคลิปมันจะจบเร็วเกินไปเอาไปแทนอะไรดี ไม่เรียวแล้วกัน เลเวลก็ไม่มีด้วย ดูเดี๋ยวผมจน ของเขิงอะไรก็ ยังไม่ได้ใส่ โอ้โห ไอ้รหัสนั้นนะผมลองทักไปถามที่เพจแล้วนะครับ เพจเขาก็บอกว่า เหมือนถามผมไม่เฉยว่า เป็นอีเมลหรือเป็นอะไรผมก็ตอบเป็นอีเมลพอผมตอบว่าเป็นอีเมลปุ๊บก็เงียบ ไม่ตอบไม่พูดไม่ตอบอะไรผมเลยอ่านแล้วก็ไม่ตอบ ผมก็เลยอ่ะ ช่างหัวมัน เล่นใหม่ก็ได้ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ สาดเติมไปก็นั่นแหละ รหัสนั้นผมก็เลยหายไปเลยทีนี้ ก็เลยต้องมาเล่นใหม่ เล่นใหม่ก็เลยขอแบบ จัดจริงจัดเต็มนิดนึงนะมาเริ่มเล่นใหม่ ก็ ผมก็โอเคอยู่นะมันเหมือนกับว่ามันได้เริ่มใหม่หมดเลยอะ <laughs> เริ่มใหม่ทุกอย่างเลย จะไหวไหมเนี่ย เลเวลนี้เอา เลเวลนี้เอาประมาณนี้ดีกว่าเอาด่านนี้ดีกว่า ผมกลัวไม่ไหว นี่ กิงกะแล้วกัน นะผมขอเล่นมันสักหน่อย โทเรเกียเนี่ยเป็นยังไง ผมก็อยากจะทำคลิปรีวิวแบบตอนที่แบบผมได้มัน6ดาวแล้วนะอยากจะทำอยู่ แต่ทีเนี้ยไม่รู้เมื่อไหร่มันจะ6ดาวอะสิ <laughs> แล้วก็ไม่รู้อีกว่าจะมีคนอยากดูไหม <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมขอทดลองนะแป๊บนึง ติดไหม มันต้องใช้ใส่ศัตรู ล่อศัตรูมาก่อน มานี่มานี่มานี่ ผมจะลองใช้ skill ใส่กล่องนะครับมันใช้ skill ใส่กล่องไม่ได้มันต้องใช้ใส่ศัตรูแล้วก็โดนกล่องไปด้วย เอา กด skill ไม่ติด บึ้มไม่ เดี๋ยวไปรอใหม่ รอใหม่มานี่มานี่มานี่เดินมาเดินมา นั้นไม่ได้ ต้องมี skill กายภาพไหมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องมาดู skill มันก่อนนะว่ามันมี skill กายภาพไหมผมจะลองนี่ดู เพราะมันมี ในกลุ่มอะครับว่าเหมือนมันเป็น bug อะไรเงี้ย แต่ผมว่ามันต้องเป็นท่าของกายภาพนะมันถึงจะ ตีได้ ไม่รู้มีท่ากายภาพหรือเปล่า ผมไปดู skill มันก่อนดีกว่าจบตานี้ก่อน ตีแทบไม่เข้าเลย ตัวดีกว่าอย่าตาย โอเค จบ เริ่มเล่นใหม่หมดเลย <laughs> กลายเป็นรหัสกากไปเลย โอเค อะไรวะ อ๋อ ออนไลน์ ดู skill สิ skill เอาดูไม่ได้ กดไหนวะ อ๋อ กดนี้ นี่ เพิ่ม damage พลังงาน นี่ก็พลังงาน นี่ก็พลังงาน ที่สาเหตุที่มันตีกล่องไม่ได้ครับ ผมขอบอกว่าตรงนี้เลยว่าที่มันตีกล่องไม่ได้อะเพราะว่ามันโจมตีพลังงานนี่ครับเนี่ย เพิ่ม damage พลังงาน นี่ก็เพิ่ม damage พลังงาน นี่ก็พลังงานเห็นไหมครับคือมันตีพลังงานหมดเลยซึ่งถ้าจะตีกล่องได้อะมันต้องใช้เป็น โจมตีกายภาพครับอย่างนี้เนี่ยเพิ่ม damage กายภาพเนี่ยอันนี้ตีได้ นี่กายภาพ นี่ก็กายภาพ จะเป็นกายภาพครับผม ถึงจะตีได้นะ ถ้าตัวไหนมันตีพลังงานมันจะตีกล่องไม่ได้เลย เพราะผมก็เคยลองแล้วเพราะว่าเอ๊ะมันถึงตีไม่ได้ผมมาดูอ๋อมันเป็นพลังงานกับกายภาพ เพราะอย่างเช่นบางตัวมันก็ตีไม่ได้อย่างรีโคไซอย่างเงี้ย มันตีกล่องไม่ได้ใช่ไหมมันตีธรรมดาตีกล่องไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันตีพลังงาน แต่ น้องๆลองเอาให้มันแบบใช้ skill ใส่กล่องสิ ล่อศัตรูมาแล้วใช้ skill อ่ะปุ๊บมันจะตีกล่องได้ มันก็จะวุ่นๆนิดนึง <laughs> แต่มันตีได้ครับแต่มันต้องใช้ท่าของกายภาพมันเอง โอเคผมก็อธิบายแค่นี้แหละ แล้วก็มาเปิดเรโคไซให้ดูเฉยๆ <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงก็เพราะว่าผมก็ พูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ